จักสานบ้านช้างทูน กลุ่มจักสานเส้นพลาสติก อีกหนึ่งความภูมิใจของกลุ่มจักสานบ้านช้างทูน ที่เริ่มต้นจากการเล็งเห็นถึงปัญหา ด้านอาชีพ การไม่มีงานทำ เศรษฐกิจของครัวเรือน เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลถึงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ชุมชนในชนบทเล็กๆ ที่ห่างไกล คุณจิราภรณ์ อุยะตุง ประธานกลุ่มจักสานบ้านช้างทูน ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ผู้นำแนวคิดส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นตัวแทนชุมชนเข้าไปอบรม ด้านการพัฒนาอาชีพ เพื่อมาสานต่อให้เกิดความยั่งยืนและมั่นคง ภายในชุมชน นำจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของงานสาน ซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของชาวชองทำใช้กันอยู่แล้ว นั่นก็คือกระบุงใส่ข้าวสาร สานเป็นลายกระติบข้าว โดยนำมาประยุกต์ทำเป็นทรงกระเป๋าและตะกร้า โดยได้ชักชวนผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีรายได้น้อย และผู้ที่ว่างงานจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กลับมาอยู่ที่บ้าน มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน กลายเป็นสินค้าชุมชนที่ขายดี และมีเอกลักษณ์ นำภูมิปัญญาดั้งเดิมผสมผสาน ร่วมกับภูมิปัญญาสากล เพื่อมาเพิ่มมูลค่า มีกระเป๋าหลากหลายลวดลาย หลากหลายสีสัน ตะกร้าที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมาก กระเป๋าใส่แก้วน้ำ ตะกร้าใส่เอกสาร ทั้งสินค้าตามออเดอร์ในแบบต่างๆ โดยคุณจิราภรณ์จะเป็นผู้นำสินค้าเหล่านี้ไปออกบูธจำหน่ายตามงานจัดแสดงสินค้าต่างๆ และผ่านทางเพจ Facebook กลุ่มจักสานบ้านช้างทูน ซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างแท้จริง
กลุ่มจักสานบ้านช้างทูนนะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 2560 สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราด ให้เราสร้างกลุ่มอาชีพขึ้นมาเพื่อส่งเสริมทางด้านผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้มีรายได้น้อยในชุมชนให้มีรายได้ เดิมทีเนี่ยเรามองว่าอาชีพที่เราทำกันอยู่แล้วมีพื้นฐานอยู่แล้ว ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรามันก็คือการสานเนาะสมัยก่อนมันก็จะมีการสานโดยใช้วัตถุดิบธรรมชาติ แต่ด้วยเนื่องจากว่ากลุ่มของเราเนี่ยในบริเวณหมู่บ้านเราไม่มีพื้นที่สำหรับการปลูกวัตถุดิบทางธรรมชาติ เราก็เลยคิดว่าการใช้เส้นพลาสติก มันก็เป็นผลดี เพราะว่าผู้สูงอายุเองจะไปนั่งเขาเรียกอะไรอะทำตอกมันก็ยากแล้ว พี่ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบวกกับภูมิปัญญาสากลหลาย ๆ อย่าง เพื่อส่งสร้างผลิตภัณฑ์ จากเส้นพลาสติกนี้ขึ้นมาค่ะ ก็อยู่มาได้ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ เดิมทีเนี่ยของเราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ มีการลงทุนใดๆ เช่นไม่ได้มีการถือหุ้นหรือเป็นการที่ว่าถ้าสมาชิกจักสานจะต้องมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ไปทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในการทำผลิตภัณฑ์ของเราคือทางกลุ่มออกให้หมด เพียงแต่ว่าผู้สูงอายุผู้พิการผู้มีรายได้น้อยในชุมชนออกแรง แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรทำอย่างต่อเนื่องคุณก็จะมีรายได้ โดยที่ว่า รายได้ของเราเนี่ยเมื่อทำออกมาแต่ละชิ้นงานเราก็จะจ่ายค่าแรงให้เลย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องกินต้องใช้ ค่าแรงตรงเนี้ยมันก็สามารถทำให้ สมาชิกหลายๆคนนั้นมีเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ มีเงินไปซื้อข้าวของเล็กๆน้อยๆที่ตนเองอยากได้ได้ด้วย อย่างน้อยก็คือ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญก็คือบางคนเนี่ยอย่างยายลีเนี่ยก็คือจะมีโรคหลายๆโรคที่เป็นโรครุมเร้าตัวเองอยู่ บางครั้งการที่เขาสานเส้นพลาสติกตรงนี้มันทำให้เขาลืมความ กังวลเกี่ยวกับเรื่องโรคของตนเอง มันก็ทำให้เขาเพลินเขาก็บอกเมื่อไรที่เขาสานเนี่ยเขาก็จะลืมคิดลืมความคลายความกังวลไปได้ มันก็จะทำให้เขาเหมือนกับว่าเป็นการบำบัดโรคของเขาไปในตัวด้วยค่ะ เดิมทีเนี่ยการสาน ปกติของเราแล้วเนี่ยโบราณของเรามันก็จะมีลวดลายที่มันเป็น เนี่ยค่ะมันจะเป็นคล้ายๆ กระบุงใส่ข้าวเนาะที่บ้านเราจะเรียก ถ้าภาษาชองขอพูดภาษาช้างทูนดีกว่าเนาะภาษากลาง <laughs> คือถ้าเป็นของคนชองบ้านเราเนาะคนช้างทูนเนี่ยเขาก็จะเป็นการสานแบบลักษณะกลมๆเผื่อเอาไปใส่ข้าวสารใส่ข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณที่นี่เจ๊ก็มองว่าลายเนี่ยทางคนภาคอีสานเขาจะเรียกเป็นลายกระติบข้าวลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็คล้ายคลึงกันเราก็ลองเอาประยุกต์มาทำเป็นกระเป๋าก็ไปคิด ออกแบบดูว่าจากลักษณะที่มันเป็นกลมเราสามารถทำมาเป็นทรงกระเป๋าได้หรือเปล่า ก็ลองคิดค้นกันไปคิดค้นกันมามันก็ทำได้พอทำได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ขายดีคือมันเราก็ลวดลายสีสันต่างๆเราก็ ดูให้มันเหมาะสมกับหลายๆช่วงอายุหลายๆหลายๆวัย เพราะว่าการทำอะไรที่มันหลากหลายเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรามีลูกค้าได้หลายกลุ่ม แล้วเราก็มีการนำเราก็เอางานพวกงาน DIY ที่มันมีพวกดอกไม้ความสวยงามน่ารักน่ารักเอามาประยุกต์มาแปะลงกระเป๋าอันนี้มันก็เป็นพวกนวัตกรรมสมัยใหม่เป็นภูมิปัญญาสากลเอามาเพิ่มเติมเพื่อสร้างมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ของเราจ้ะ ตอนนี้ของเจเองที่กลุ่มเราจำหน่าย ก็คือหนึ่งมีการออกร้านทั่วไปเช่น ทางหน่วยงานต่างๆติดต่อประสานงานมาทางกลุ่มก็ไปจำหน่ายสินค้าสองก็จะมี ช่องทางทางเพจ ของกลุ่มจักสานบ้านช้างทูนก็มีเพจ ขายทางเพจ แล้วก็ 3 จะเป็นทางไลน์ 4 ก็จะเป็น ลูกค้า walk in เดินเข้ามาซื้อที่กลุ่มเองค่ะ ก็จะมี4ช่องทาง นิยมมากที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น สินค้าที่เป็นการคัดลายไทยเป็นลายดอกไม้ ตอนนี้ลูกค้าเขามองว่าตัวเนี้ยมันน่าจะมีความสวยงามเนาะในตัวเอง โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเพิ่มเติมเพียงแต่เรานำสีสัน ของเส้นพลาสติก เอามา สอดเพื่อเพิ่มลวดลายตรงนี้ก็จะขายดีมากแต่ตอนนี้เราก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าโดยใช้เนี่ยจ้ะเนี่ยจะเป็นการนำดอกไม้มาติดตรงนี้ก็จะเพิ่มมูลค่า และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีงานเดคูพาจแต่ตอนเนี้ยคือเราตัวเนี้ยช่วงส่วนมากตอนเนี้ยจะขายดี เราก็เลย ทำตัวนี้เยอะหน่อยงานเดคูพาจเนี่ยก็จะออกมาช่วงปลายปีเป็นกระเช้าซะส่วนใหญ่แบบเนี้ยจ้ะนี่ก็ขายดีอยู่